King Power เข้าใจนักเดินทาง PTT Global Chemical เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ชมได้เห็นถึงจุดเปลี่ยนแรงบันดาลใจ และการใส่หัวใจทำงานในเรื่องใหม่ ที่ฉีกไปจากโลกที่คุ้นเคยของคุณนิเวศพิรารักษ์กันไปแล้ว มาติดตามกันต่อนะครับ ว่าคุณนิเวศได้ชวนใครมาลองเปลี่ยนโลกไปกับเขาในครั้งนี้บ้าง
การที่พอเราเริ่มทำปุ๊บเราเรียนรู้ปุ๊บเราเริ่มจัดการสวนจัดการฟาร์มเราก็เริ่มแบ่งเป็นวิธีการคิดถ้าเราทำฟาร์มแบบคนทั่วไปทำฟาร์มผักแบบคนทั่วไปเราก็จะได้แบบทั่วไปและเผอิญบุคลากรพี่ก็มีเยอะแยะเลยจากที่มังกี้คลับเพราะนั้นพี่ก็ได้นำเขาเนี่ยมา แล้วก็เริ่มสอนเขา
เรียกได้ว่ามีการบริหารที่ดีเลยนะครับ แล้วสอนอะไรบ้างล่ะครับเนี่ย
ไม่ได้สอนวิธีการนะครับ วิธีการทุกคนไปหาเอา อยู่ในแปลงด้วยกันคุยกันไปแล้วลองทำกันแต่พี่สอนเรื่องมุมมองแล้วก็วิธีการคิด กับทัศนคติเพราะฉะนั้น แรกๆที่เหนื่อยหน่อย คนเคยอยู่กลางคืนมานี่ยากยากมากกว่าจะปรับเขาได้ กว่าจะปรับได้เราทะเลาะกันบ่อยบ่อยครั้ง ร้องไห้กันไปหลายครั้ง
เรียกได้ว่าการปรับตัวไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย
สิ่งที่เจี๊ยบได้จากพี่ต่อ ค่อนข้างที่จะเยอะที่สำคัญที่สุดเลยคือเป็นเรื่องของโอกาส ทำให้เรามีวิธีการดำเนินชีวิต ภายใต้การวางแผน ระบบการจัดการทางความคิดเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะ
ซึมซับมาจากพี่ต่อแน่ๆเลยนะครับ
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพี่ต่อไม่เหมือนเจ้านายเหมือนพี่เหมือนพ่อก็ได้ครับอย่างผมทำงานอยู่ทุกวัน ผมก็จะทำไป แต่พี่ต่อ ก็จะเห็นอะไรที่ผิดพลาดมากกว่านั้น ในสิ่งที่ผมมองไม่เห็น ในสิ่งที่ผมไม่รู้ นะครับ
แสดงว่าไม่หวงความรู้ดูแลดีจริงๆนะครับเนี่ย
จากวันแรกๆมา มันเป็นภาพของความเป็นไปไม่ได้ วันแรกนี่คือเป็นไปไม่ได้ แต่ทุกวันนี้ที่อยู่กันเนี่ย ทำงานกันได้คล่องขึ้นมากกว่า 70% จากวันแรกนี่คือศูนย์เลยนะทุกคนเริ่มมีความสุข กับระบบใหม่ การปลูกก็เหมือนกันการดูแลการใส่ปุ๋ยการพรวนดิน ทุกคนได้ทดลองทำหมดทุกคนเลย นะครับไม่ว่าจะยากจะง่ายยังไงจะเหนื่อยจะเมื่อยยังไง คนที่ทำงานกลางคืนมาแล้วลองมาทำเนี้ยอยู่กลางแดดด้วยนะครับไม่เกิน10 นาทีนี่แทบตายนะครับ
สงสัยจะจริงครับ เป็นผมอ่ะคงยอมแพ้ไปแล้วครับ <laughs>
ตอนนี้เราจะมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความสุขไม่ได้วัดด้วยเงินละ มันวัดด้วยความภูมิใจความสำเร็จการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันให้มีความสุขเพราะฉะนั้น ก็เลยกลับมาที่การปลูกผักออร์แกนิก เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนทุกคน ที่ได้กินผักที่ดีไม่ใช่กินสารเคมีเข้าไปเพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่น่าทำที่สุดและพี่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีและเมื่อเชื่ออย่างนั้นแล้ว มันไม่มีเหตุผลอื่นที่จะบอกว่าไม่มันต้องทำทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็เราก็ เจ๊งไปข้างหนึ่ง
โอ้โห ความมุ่งมั่นตั้งใจคือกุญแจสำคัญของพี่ต่อเลยนะครับเนี่ย
คำว่าโลกจริงๆก็คือโลกของเรา เราเปลี่ยนโลกของเราเราเปลี่ยนตัวของเรา ซึ่งคิดให้ดีแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเราเปลี่ยนไม่ได้หรอก มันดำเนินไป นะครับการที่เราทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็แล้วแต่มันมีผลต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องหันมาเปลี่ยนที่โลกของเราเปลี่ยนที่ข้างในของเราเปลี่ยนที่ความคิดของเรา แล้วเราต้องเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยผลกระทบจะเกิดขึ้นต่อคนอื่นๆเพราะเราทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันเกิดกระทบแน่นอน วันนี้สิ่งที่พี่เห็น น้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้เริ่มเข้าใจคำว่าออร์แกนิกเริ่มหันมาดูแลตัวเองเป็นตัวอย่างของ พี่เป็นตัวอย่างให้เขาเขาเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเริ่มดูแลตัวเองเริ่มดูแลคนใกล้เคียง นะครับเขาไปเปลี่ยนใครไม่ได้ นอกจากเปลี่ยนตัวเขาเองแล้วก็สิ่งรอบข้างก็ดีขึ้น ชีวิตก็ดีขึ้น
คุณผู้ชมครับ บทสรุปที่คนเปลี่ยนโลกได้ให้กับเราในวันนี้ก็คือ คนเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้จริง นอกจากเปลี่ยนตัวเอง ซึ่งต้องอาศัยความตั้งใจจริงเท่านั้น ชีวิตจะเปลี่ยนทันทีเมื่อความคิดเราเปลี่ยน และสุดท้าย แนวคิดสำคัญที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขก็คือ การยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับ ติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่สัปดาห์หน้า ในรายการคนเปลี่ยนโลกทุกวันพุธเวลา 20:20 น.ทางททบ 5 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เราก็ได้แค่รณรงค์เราไม่ได้มีหน้าที่ไปเก็บให้คนอื่น เราจะทำยังไงปลุกจิตสำนึกให้คนอื่นลุกขึ้นมาเห็นความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนเราอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยเริ่มที่ตัวเรา เริ่มที่ตัวเราและทำที่บ้านเราทำดีดีไม่ว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ดีไม่ต้องมีฤกษ์ยาม
ทุกสิ่งนั้นคือจุดหมายที่คอยสอหา ทุกอย่างนั้นคือความหวังและแรงศรัทธา ทุกสิ่งนั้นคือจุดหมายที่คอยสอหา ทุกอย่างนั้นคือความหวังและแรงศรัทธา